รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทำงานทำเงินนะครับ พบกันเป็นประจำครับทุกคืนวันจันทร์เที่ยงคืน 45 นาทีทางช่อง 5 นะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาใจกลางกรุงเทพครับ วันนี้เรามาชมธุรกิจที่ทำงานทำเงินให้คุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการปลูกผักครับ แต่ว่าปลูกผักในใจกลางเมืองปลูกได้อย่างไร เรามาชมกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านไฮโดรเทเรสนะครับอยู่กับคุณสิทธิเลิศวงศ์ธนอเนกขอเรียกสั้นๆว่าพี่สิทธิ์นะครับพี่สิทธิ์สวัสดีคร
ครับเชิญครับสวัสดีคัรับ
บ พี่สิทธิ์ครับ บ้านร่มรื่นมากเลยเนี่ยตรงนี้นี่อยู่แถวลาดพร้าวซอยอะไรนะเนี่ย
ครับ ซอย72ครับสตรีวิทยา2ซอย10
72 โหแต่บ้านที่อยู่ใจกลางเมืองอย่างนี้นี่กลับกลายมาว่าสามารถทำ ผักไฮโดรโปนิกได้
ครับ
คิดยังไงถึงทำตอนแรกก่อนหน้าที่พี่สิทธิ์จะทำเนี่ยพี่สิทธิ์ทำอะไรมาก่อน
ผมก็ทำงานออฟฟิศปกติ
ทำอะไรครับ
ทำไอทีดูแลระบบคอมพิวเตอร์
อ๋อเหรอแต่แบบมันคนละเรื่องอะทำผักนะ
อ่า ใช่ <laughs> ใช่แต่ว่าคือ
<coughs>
ระหว่างที่ทำงานอยู่เนี่ยผมก็สนใจเรื่องผักเรื่องหญ้าเรื่องสวนอะไรเงี้ยทำแล้วมัน
ชอบ หรือว่า
สบายใจดีอะ
ชอบเรื่องสุขภาพก่อนหรือว่าไง
อาใช่ๆพอดีแฟนผมเขา
อ๋อ
เป็นคนรักษาสุขภาพเป็นห่วงสุขภาพมาก
ครับ ครับ
เคยไปซื้อผักแบบตามท้องตลาดเขาก็เป็นห่วงนะว่าจะมียาฆ่าแมลงอะไรหรือเปล่าอะไร
อา อาจจะมียาไหม ตกค้างไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในช่วงที่ทำไอทีอยู่แต่ช่วงนั้นก็เหมือนศึกษามาเรื่อยๆหรือว่าไงครับ
ใช่ๆ ใช่ก็แบบว่าทีแรกก็ปลูกทานเองก่อน
อ๋อปลูกทานเองก่อน
อย่างที่บอกแฟนผมก็เป็นคนรักษาสุขภาพก็เลย
เออตอนนั้นปลูกกับดินหรือว่าไงครับ
เออลอง ปลูกนี่แหละครับ
ปลูกงี้เลย
ปลูกนี่แหละแต่ว่าเป็นโต๊ะเล็กๆนิดหนึ่ง
อ๋อแล้วไปเรียนรู้มาจากไหนครับ
ก็ทีแรกก็ศึกษาทางเน็ตแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่พอก็เลยไปเรียนรู้แบบว่า
ครับ
เขามีคอร์สสอนอะนะวันหนึ่ง 8ชั่วโมงก็ไปเรียนมาเต็มวัน
อา ครับ
ไปเรียนมาก็เราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็พอมีความรู้พอจะทำได้แล้วนะ
อืม
เออประกอบกับ อายุเราก็คิดว่า ก็พอสมควรแล้วคิดว่า
อาตอนนี้อายุเท่าไรครับโทษที
56
56
ครับ
แล้วตอนนี้ยังทำไอทีอยู่เหมือนเดิม
อ๋อเลิกแล้วครับ
อ๋อเลิกแล้วเหรอ
เลิกมา4ปี5ปีแล้วเลิกมาก็มาทำนี่เลย
อ๋อ อ๋อก็เหมือนกับว่าหยุดเรื่องไอ้ด้านไอทีหยุดไปเลย
ใช่
ไม่ทำเลยแล้วก็มาทำอันนี้อย่างเดียว
ใช่ครับใช่
อืมแต่ตอนที่จุดเริ่มต้นแรกๆนี่คือไปเรียนอยู่นานไหมครับกว่าจะทำได้เลย
โอ้จริงๆเรียนแค่วันเดียวอย่างที่ผมบอกผมก็ศึกษาทางในเน็ตทางกูเกิลอะไรหาข้อมูลมาแล้วก็มา
หาข้อมูลหาอะไรมาอา
ลองมาปลูกทานเองมันก็เออมันก็ไม่ได้ยากเนาะเออแล้วก็ไปเรียนเพิ่มมาอีกแบบคอร์สวันหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ก็เลย ออกจากงานมาเริ่มทำ
อ๋อคือตอนนั้นคือตั้งใจที่จะมาทำอันนี้เลยตอนออกจากงาน
คือระหว่างที่
หรือว่าเบื่อแล้ว
ทำงานเนี่ยเราก็หนึ่งมันก็เบื่อนิดมันก็ปกตินะคนทำงานมันก็มีความเบื่อบ้างสอง
อา ครับ ครับ
เราก็คิดว่าเฮ้ยอายุเราก็ตอนนั้นก็50นิดหน่อยแล้วตอนนั้นอะนะก็
อา
คิดว่าเออเราลองมาหาอะไรทำเองดีกว่าบอกว่าหลังจากเกษียณแล้วถ้าเกิดแบบเรา60มาทำเองมันก็
ครับ อืม มันเหนื่อยแล้วนะ
กลัวกลัวจะไม่ไหวกลัวจะเหนื่อยไง
อาครับ
อาแล้วเราก็ดูเรื่องนี้เราก็คิดว่าเราชอบไง
อา
แล้วก็พอมีที่อยู่มีที่ที่บ้านอยู่แล้วทำเลเราก็เอ๊ะ
อืมเพราะจริงๆเพราะจริงๆเนี่ยตรงนี้เหมือนคล้ายๆกับว่าเกือบจะเป็นใจกลางกรุงเทพนะ
ใจกลางเมืองเออ
เพราะตอนนี้อยู่ในแถวโซนลาดพร้าวแต่ว่าบ้านที่มีพื้นที่นิดหนึ่งก็สามารถทำได้เลย
ทำได้ทำได้
ตอนแรกๆที่เริ่มทำเนี่ยทำไซซ์ใหญ่ไซซ์ขนาดไหน
ทำเล็กๆก่อนทำเล็กๆก่อนเพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจลูกค้าเออกินเองแล้วก็แบบเออแล้วลองทำขายเล็กๆดูซิเออมันก็ขายได้เนาะ
เล็กๆทำกินเอง อา อา อ๋ออ๋อทำแล้วเริ่มขายเลยเหรอครับหรือว่าทำกินก่อน
ทีแรกกินเองก่อนแต่ว่ากินเองแค่เดือนเดียวอะแบบว่ากินเองไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
กินเอง อา ตอนนั้นลงทุนเท่าไรครับแพงไหม ไซซ์ขนาดไซซ์ขนาดไหนขนาดนี้เปล่าครับ
ทั้งหมดเลยหรือว่า อ๋อตอนที่กินเอง
ตอนแรกๆอะเออกินเอง
อ๋อกินเองมันไม่แบบซื้อเข้ามาชุดหนึ่งก็5,000 บาท
อ๋อชุดหนึ่ง5,000 บาท
แต่ว่ามันได้แค่ 20
ใหญ่ไหมครับ
ได้เม็ดเดียวเอง
เม็ดเดียว
ได้แค่25ต้นเอง
ไอ้5,000 บาทนี่มันได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ครบเซตแหละคือว่ามีโต๊ะปลูกมีเขาให้เมล็ดผักมา มีปั๊มน้ำมีพูดง่ายๆโต๊ะทั้งโต๊ะเลยมีปั๊มน้ำมีรางปลูกมีเมล็ดผักมีอุปกรณ์
อ๋อ อืม
เพาะอะไรอย่างเงี้ยปุ๋ย
อืม
ทั้งเซตแหละ
อืมแต่ว่าจะเป็นระบบน้ำไปไม่ได้ลงดิน
ไม่ใช่ลงดิน
ไม่ได้ลงดินเลย
อันนี้น้ำวน24 ชั่วโมงเลย
ครับ อ๋อแต่พอเริ่มปลูกกินเอง ตอนนั้นนี่ผลผลิตได้เยอะไหมครับอย่างเม็ดคูณเม็ดเนี่ย
อ๋อเราเวลาเพาะเนี่ยเพาะ1เม็ดนึคือ1ต้นไง
ครับ อ๋อ1เม็ดได้1 ต้น
1 เม็ด1ต้นแล้วก็
ก็ได้20ต้นแต่ว่ากินเอง
อา กินเองกินเอง
แล้วนานไหมกว่าจะขึ้นอะครับ
45วัน แบบ
เดือนครึ่งเลยนะ
ใช่ 6อาทิตย์อะ6อาทิตย์อะ
โอ้โฮ
42วันโทษที42วัน6อาทิตย์
งี้มานั่งรอ <laughs> อะฮะ
อ๋อมันก็ไม่เชิงนั่งรอนะเพราะว่าเวลาทำจริงๆเนี่ยเราปลูกเป็นรุ่นไงอาทิตย์หนึ่งเราลงรุ่นหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ ก็ทำเป็นไอ้บล็อกนี้ก็รุ่นนี้บล็อกนี้ก็รุ่นนี้บล็อกรุ่นนี้
อาบล็อกใช่ๆมันก็
อืม
ไอ้รุ่นแรกเราก็รอใช่ไหมแต่รุ่นถัดไปก็เหมือนกับทำไปเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งก็รุ่นหนึ่งมันก็วนกันไปไง
ครับ เดือนหนึ่งกี่พัน
ตอนไหนตอนแรก
ตอนแรกๆเลยอะครับ
แรกๆ
ที่ตั้งใจว่าจะขายเลยอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าตั้งใจเลยเนี่ยกะว่าเรารู้ว่าเรามีพื้นที่แค่นี้ใช่ไหมเราก็ประมาณถูกแหละว่าพื้นที่แค่นี้เนี่ย
ครับ
ก็ประมาณว่าเดือนละประมาณเกือบๆ20,000
อืม
พื้นที่5คูณ10ตารางเมตรนี่นะ 5คูณ10เมตรเนี่ยนะอา
ครับ โอ้โฮน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ย 5 คูณ 10 เมตร เริ่มต้นเนี่ย ขายได้ถึงเดือนหนึ่ง20,000
ใช่ประมาณเกือบๆ20,000
แต่20,000นี่กว่าคุณจะเริ่มขายได้คุณต้องลองคิดดูนะครับว่าจะทำโปรโมทยังไงให้คนรู้จักนะอย่างพี่สิทธิ์ก็ลองแจกดูบ้างลองติดป้ายติดอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ ครับ ติดป้ายอา
เดี๋ยวเราตามกันไปดูครับในแปลงผักครับว่า ทำยังไงนะครับแล้วก็ระบบน้ำของผักนี่เป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการปลูกทำยังไงนะฮะเดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะทำยังไงให้ทำงานทำเงินได้เงินมากมายมหาศาลครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกันเช่นเคยแล้วนะฮะกับช่วงนี้ช่วงเคล็ดลับทำเงิน แน่นอนครับมาเจอกับผมนะฮะโลกธุรกิจที่มันกว้างใหญ่ไพศาลวันนี้ครับเราจะย่อลงมาให้มันเป็นส่วนย่อยๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จกับมันอย่างแน่นอนครับโอ้ต้องบอกเลยนะฮะว่าธุรกิจของเราวันนี้เนี่ยมันเยอะไปหมดเลยนะฮะถ้าผม search ในอินเทอร์เน็ตนะทำธุรกิจโอ้โหขึ้นมาเพียบเลยศึกษาข้อมูลนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะต้องทำธุรกิจอะไรดีที่มันเหมาะสมกับเราก็ต้องนึก keep character ตัวเองว่าเหมาะกับสินค้าตัวนี้หรือเปล่าหรือบางคนบอกว่าฉันเหมาะกับสินค้าตัวนี้เอาความต้องการของคุณเลยละกันครับดูถึงความเหมาะสมอย่างตัวผมเองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้วนะครับผมก็จะนึกถึง1วิธีเลยที่เขาทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะแล้วก็หลายคนประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนั่นก็คือธุรกิจการสั่งแบบ pre-order บางคนเนี่ยบอกว่าการสั่งแบบ pre-order คืออะไรก็คือว่าถ้าคุณสั่งไปเนี่ยมันไม่ได้รับของเลยนะบางคนแบบรีบร้อนฉันสั่งแบบนี้อ้าวแล้วคนที่ผลิตล่ะเขาก็จะต้องมีการนำของมาจากต่างประเทศบ้างบางทีเราก็ต้องทำเองบ้างหรือบางทีเนี่ยก็ต้องไปรับจากเจ้าอื่นมาบ้างนะครับเพื่อบวกกำไรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจจะมีการขายหรือว่าการสั่งแบบ pre-order แล้วนะครับคุณจะต้องรอรอรออย่างเดียวและที่สำคัญครับเรื่องของการจ่ายเงินก็ถือว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนาะคนเรานะฮะถ้าพูดถึงเรื่องเงินก็ต้องเป็นใหญ่อยู่แล้วคุณจะต้องกำหนดนะฮะว่าธนาคารไหนบ้าง list มาเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้มีธนาคารหลากหลายสาขาเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายนั่นเองเพราะฉะนั้นสั่งเสร็จปุ๊บคุณก็มีการชำระเงินหลังจากชำระเงินแล้วนะฮะคุณก็ไปผลิตกระบวนการมาของคุณนะฮะว่าสินค้าของคุณมีอะไรดีบ้างมาเปรียบเทียบให้เขาดูเลยนะฮะในหน้าเว็บไซต์นะครับว่าสินค้าของคุณมีดีแบบนี้หรือสินค้าของคุณนะครับเด่นแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นการหาจุดแข็งจุดอ่อนของสินค้าของคุณนั่นเองนะครับแน่นอนถ้าเกิดคุณมีจุดแข็งนะฮะสินค้าของคุณจะมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับต่อมาครับคือเรื่องของการจัดส่งสินค้าถ้าคุณมีการจัดส่งสินค้านะฮะที่ช้าแบบเป็นเต่าคลานเลยนะฮะหรือบางทีลูกค้าต้องการของแบบจำนวนมากๆแล้วต้องการเร็วๆนะฮะแต่คุณไปส่งของแบบลงทะเบียนหรือว่าเดินทางไปนะฮะไม่ถึงความต้องการของลูกค้าคุณอาจจะเสียลูกค้าได้นะครับเพราะฉะนั้นดูความหลากหลายแล้วกันมันมีวิธีตั้งหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการส่งไปรษณีย์การส่งไปรษณีย์เนี่ยมันก็จะมีแบบลงทะเบียนใช่ไหมถ้าลงทะเบียนเนี่ยประมาณ 2-3 วันสินค้าก็จะถึงบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบโอ้ยไม่ได้พรุ่งนี้จะต้องใช้ของแล้วเนี่ยส่งแบบ EMS เลยเราก็บวกไปสิครับบวกค่าขนส่งไปก็บอกลูกค้าไปตามความต้องการเลยนะครับว่าถ้าคุณต้องการของแบบรวดเร็วฉันก็สามารถที่จะส่งได้แต่ขอบวกค่า EMS นั่นเองครับแค่นี้แหละวิธีการขายสินค้าหรือว่าการส่งสินค้าแบบ Pre-order นะฮะก็จะง่ายสำหรับคุณแล้วด้วยครับลองไปคิดดูนะครับว่าสินค้ารูปแบบไหนที่เหมาะสมและที่สำคัญครับคุณทำแล้วมันมีความสุขนะฮะลองทำดูแล้วกันอะไรที่ผิดนะฮะเราก็แก้ไขไปอะไรที่มันแบบว่ายังไม่ใช่นะครับเราก็ลองหาผลิตภัณฑ์อื่นๆมาแล้วกันเนาะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะฮะที่มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับกับช่วงนี้ช่วงเคล็ดลับทำเงินกับผมใหม่วิชัยพึ่งแมนครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมรายการของเรากันต่อเลยดีกว่าครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส คุณผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อครับตอนนี้ผมอยู่ที่ terrace นะครับหรือดาดฟ้าของที่บ้านของพี่สิทธิ์นะครับชั้น 2นะฮะก็คือพื้นที่โล่งๆนี้เราสามารถทำแปลงผักใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลยนะฮะแล้ววิธีการปลูกนี่เราต้องทำยังไงบ้างครับพี่สิทธิ์
ครับ ครับ ทีแรกเลยเรา
อย่างถ้วยๆอย่างเงี้ย
ครับ
คือไว้ทำอะไรฮะ
อันนี้ถ้วยสำหรับเพาะต้นกล้า
เพาะต้นกล้า
ครับ
แล้ววิธีทำไงฮะ
วิธีครับ ก็คือเราจะมีเขาเรียกอะไรวัสดุปลูก
ครับ
เพอร์ไลท์
ครับ
เราก็จะเทเพอร์ไลท์เนี่ย
เพอร์ไลท์นี่คือ
มันประมาณคล้ายๆหินภูเขาไฟครับ
หินภูเขาไฟ อืม
เราก็จะเทไอ้ตัวเจ้าหินภูเขาไฟหรือว่าเพอร์ไลท์เนี่ย
ครับ
ไปในวัสดุปลูกก็เทไปประมาณเขาเรียก
ครับ
75% นะ
75% ของหลุม
ของหลุมใช่ๆผมจะลองเทดู
ของพื้นที่หลุมนะ ครับ อ๋อคือลงมาอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วอย่างนี้มันจะมีคุณค่าอาหาร
คือในเพอร์ไลท์ครับเพอร์ไลท์เนี่ยเขาจะมีธาตุอาหารของเขาอยู่แล้ว
ของผักอะ ครับ
ให้เมล็ดผักเนี่ยใช้ในการงอก
อ๋อ
ตอนเริ่มต้นนะฮะตอนเริ่มต้น
อ้าวแล้วใส่เต็มแล้วเมล็ดผักใส่ตอนไหนครับ
เดี๋ยวเราจะหยอดลงไปครับ
อ๋อค่อยๆหยอดลงไปอีกทีหนึ่ง
ครับ แต่นี้เราต้องแบบตบๆๆๆให้เขาทรงตัวนิดนึงครับ
อย่างอย่างอ๋ออย่างถาดหนึ่งนี่มีสักกี่ต้นครับ
ถาดหนึ่ง80ต้นครับ
อ๋อ80ต้น
ครับ
โอ้เห็นอย่างนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้พอแยกออกมาแล้วใหญ่นะ
ใช่
อืม
คือบางทีนึกว่านิดเดียวโอ้โหแต่ว่าจริงๆมัน4ถาดเนี่ยได้เต็มพื้นที่เต็มโต๊ะนี่เลย
ฮะ อืม
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าจริงๆอย่างถาดนี้ต้นทุนประมาณเท่าไหร่
ตัวถาดเฉพาะถาดเองเนี่ย20 บาท
20 บาท
ครับตก
เมล็ดอะ
เมล็ดละ60 ตังค์
60 ตังค์
ครับ
แล้วไอ้
ไอ้นี่ตก ผมเคยคำนวณนะตกหลุมหลุมละ10
เพอร์ไลท์
ตังค์
หลุมละ10 ตังค์
หมายถึงว่าต่อต้นเนี่ย10 ตังค์ 10 ตังค์
แต่ ต้นหนึ่งเราขายได้ประมาณกี่บาท
ประมาณ10 บาท12 บาท
โอ้กำไรมหาศาลเลยเออ
<laughs>
<laughs> กำไรแบบโอ้โฮพันเท่าเลยนะเนี่ย
ครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นค่าแรงไง
อ๋อแต่เราต้องลงแรงคอยแบบคอยดูแลต้องดูระบบน้ำหลายๆอย่างอา
ค่าแรงเพราะเรา ใช่ ใช่ค่าปุ๋ยค่าไฟค่าน้ำ
อ๋ออะโอเคทีนี้ลงหลุมแล้วแล้ว
ครับ
เมล็ดพันธุ์หยอดตรงไหนครับ
ขั้นตอนต่อไปหยอดเมล็ดพันธุ์
ครับ
ครับ ก็คือ1เมล็ดต่อ1หลุม1 เมล็ดก็คือได้1ต้น
อืม
ครับ
อืม
ผมก็จะ เนี่ยใช้คีมเนี่ย
ครับ
ก็
อ๋อเราก็แหย่ๆหารูไป
ขุดหลุมนิดหนึ่ง
ครับ
หยอดลงไปแค่นี้
ก็คือไม่ต้องลึกมาก
จบไม่ต้องลึกมากถ้าลึกเกินเขาจะไม่งอก
อา
ต้องแบบว่าปริ่มๆ
ครับ
ให้พอเขาเรียกอะไร
เหมือนกับพอให้แบบพอจมลงไปนิดหนึ่งให้มีแบบอากาศให้งอกขึ้นมา
พอจมลงไปนิดเดียว แค่เนี้ย ครับ ใช่
แล้วให้รากสามารถกระจายเข้าไปสู่ข้างล่างได้
ใช่ครับใช่
อืมแล้วพอจากกระบวนการนี้เนี่ยคือกว่าจะมาเป็นตัวนี้ได้นี่คือต้องใช้เวลา นานไหมครับเพราะว่าจากตรงนี้เสร็จนี่ก็คือจะงอกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
ไอ้ที่เห็นเนี่ยประมาณ10 วันอันนี้10 วันครับ
10 วัน แต่10วันนี่ระบบน้ำนี่ต้องวิ่งตลอด
วิ่งตลอดครับ24 ชั่วโมงไฟดับไม่ได้เลยนะครับ
เหรอ อันนี้คือเอามาใส่อันนี้เหรอครับหรือว่าใส่อีกแบบหนึ่ง
อันนี้หลังจากที่เราใส่เต็มแล้วใช่ไหมผมก็จะยกไป
จากเนี้ย ครับ ยกไปอันนู้น
ที่ตรงนี้เรียกว่า เรียกว่ารางเพาะหรือว่าอนุบาล1ก็ได้
อ๋อ
ถาดเขาเรียก
อันนี้เตรียมอนุบาล อันนี้อนุบาลหนึ่ง
ใช่ ใช่
นะฮะ
ไม่ใช่ครับอันเนี้ยเราวางเสร็จปุ๊บเราก็ไปใส่อนุบาล1ตรงนั้นเข้าใจ
<laughs> อ๋อโอเค
ครับ
ก็อนุบาลหนึ่งก็จะมาเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้เนี่ยในระบบรางที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่สิทธิ์ผมเห็นมันมีอยู่สองราง
ใช่ ครับ
มันเป็นรางกลมแบบท่อ PVC กับรางแบบนั้นนั่นคือมันต่างกันยังไงครับ
อ๋อ ไอ้จริงๆมันปลูกได้ทั้ง2รางแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสีย
ครับ
ไอ้รางกลมเนี่ยข้อดีคือว่ามันราคาถูก
อ๋อราคามันถูก
ใช่ไหมไอ้อย่างเราซื้อมาท่อนหนึ่ง4 เมตรเนี่ยมัน100 กว่าบาท
อืม
แต่ว่าข้อเสียของมันคือ น้ำเขาจะร้อน
อ๋อน้ำเขาร้อน
ผักพวกนี้เป็นผักเมืองหนาวเขาไม่ชอบอากาศร้อนไม่ชอบน้ำร้อนครับ
อ๋อ
อันนี้คือข้อเสียทำความสะอาดยาก
คือเหมือนระบบระบายอากาศเขาไม่ค่อยดี
ใช่ใช่
แล้วก็ทำความสะอาดยากเพราะอยู่ในรู
ใช่เขาเปิดไม่ได้ล้างยากทำความสะอาดยาก
เวลานี้ต้องอ๋อ แต่ว่าตัวนั้นก็คือเหมือน ระบายอากาศได้ดีกว่า
ใช่คือน้ำเขาจะบางกว่าแล้วก็จะไหลได้เร็วกว่าไหลได้เร็วกว่าเขาจะระบายอากาศดีกว่า
เรียบ นะ เออเพราะมันแบน อืม คือการเปิดน้ำนี่ก็คือ สูงขนาดไหนครับ สมมุติ ถาดขนาดเนี้ยน้ำนี่ต้องอยู่ในระดับไหนครับ
แล้วแต่ลักษณะท่อนะ
อันนี้เลยเปล่า <chuckles>
ถ้าเป็นท่ออย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือประมาณสัก ครึ่งหนึ่งแหละ
ประมาณสักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งขนาดนี้เลย
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของเกือบๆไม่ถึงครึ่งหรอกเกือบๆครึ่ง
นี่ๆประมาณที่เขาตัดๆไว้ให้นี่
ประมาณนั้นครับ ครับประมาณแค่นั้นช่วยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรางแบนเนี่ย
อ๋อ ครับ
น้ำสูงแค่2 มิลเอง
อืม อันนี้คือส่วนของอนุบาล2หรือยังหรือยังอนุบาล 1
อันนี้ 1ครับอันนี้ 1
อนุบาล 1อยู่เลยแต่ว่าผักมันก็จะงอกขึ้นมาตามแต่ละชนิดแต่ละประเภทของมัน
ครับ ใช่ครับ
อืมแต่ว่าในระบบน้ำข้างล่างนี้ทำไมมันเป็นถาดอะ ไม่เป็นแบบรางๆแบบนั้นน่ะครับ
อ๋ออันนี้คือเนื่องจากว่าเขายังต้นเล็กอยู่ใช่ไหมเขาก็ใช้พื้นที่ไม่มาก
ครับ อืม
คือเราก็วางติดๆๆๆกันได้
อ๋อ
มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นราง
เพราะว่าเหมือนตัวใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องกินพื้นที่ในการขยายแต่ตัวเล็กเนี่ยเราก็ใช้อย่างงี้ก่อน
อาใช่ใช่ ใช่ครับอันนี้เป็น
แต่ระบบน้ำนี่ก็คือวิ่งตลอดเวลา
เหมือนกันครับ24ชั่วโมง
โอ้โฮ
24ชั่วโมง
แล้วอากาศร้อนอย่างงี้มีปัญหาไหม
ก็มีนะหน้าร้อนเนี่ยมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีไอ้ตัวพ่นหมอกนี่ช่วย
ครับ อ้าวแล้วถ้าฝนตกหนักๆอะเป็นไรเปล่า
ก็มี อะไรเนี่ย
คือตอนนี้ก็ปิดลงมาได้อย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เราปิดอยู่แล้วเราปิดตลอด
อ๋อปิดตลอดแต่ว่าเราใช้ระบบน้ำนี่มันหมุนเวียนเอา
24ชั่วโมงอยู่แล้วครับ ใช่ไอ้ตัวนี้คือกันแดดกันฝน
อืม ครับ อืมถ้าฝนตกหนักมากๆมาเต็มพื้นที่อย่างเงี้ยมันเสียหายไหมครับ
ถ้าไม่ปิดเลยนะเสียหายหมดเลย
จริงๆแล้วอะ เละหมดเลย
เละหมดเลย แต่นี้คืออันนี้เป็นอะไรเป็นพลาสติกก็คือกันฝนได้100%อยู่แล้ว
ครับ ก็เหมือนเป็นโรงเรือนตามแปลงเกษตรทั่วๆไปของเรา
เป็น อาใช่ครับใช่ๆ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่อนุบาล2
ครับ
อนุบาล2นี่คือไซซ์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ ความห่างของหลุมจะกว้างขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
กว้างขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อให้เหมือนกับว่าใบได้ขยายออกมาแต่นี้เราก็ใช้รางที่พี่สิทธิ์ทำเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับอันนี้ทำเอง
อืม
อันนี้ใช้ท่อ PVC ท่อน้ำปกตินี่แหละ
ครับ
ครับ
แต่พออนุบาล2ก็คืออยู่ในโซนนี้ทั้งหมด ระบบน้ำก็จะหมุนเวียนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ครับระบบหมุนเวียนเหมือนเดิม
นะครับ อืมแล้วพอหลังจาก ไซซ์อนุบาล2แล้วไปป 1เลยเหรอ
ก็ ไปมัธยมเลย <laughs> ไปมัธยมเลย
มัธยมเลยอาโอเคนะครับก็จะมา ไซซ์ใหญ่อันนี้
ก็จะมาไซส์ใหญ่อันนี้เรียกว่าโต๊ะปลูกจริงเลยเป็นมัธยมแล้วอันนี้เราข้ามขั้น
อ๋อ อันนี้คือพร้อมพร้อมกินได้แล้วเหรอหรือว่าไงดู
อันนี้เกือบแล้วครับอันนี้อายุประมาณ
อันนี้อายุ
3 5อาทิตย์ละ
5อาทิตย์
ครับ
5อาทิตย์นี่กี่วันอะ
อาทิตย์35วัน
อ๋อ35วันจริงๆในระบบหนึ่งก็คือ กี่วันนะ45วันถึงจะตัดขายได้
อ่า42วันถึง45วัน
12วันถึง45วันจากอนุบาล1กี่วันนะ อนุบาล1 10 วัน
เราเราอยู่บนอนุบาล1ประมาณ10วันอยู่
ใช่ไหมครับ อนุบาล2
ก็ดีประมาณ10วัน12วันอะไรประมาณนั้น แล้วก็มาอยู่นี่ประมาณ4 อาทิตย์
อ๋อแล้วก็มาอยู่นี่ คุณผู้ชมดู รากมันนะครับ
ครับ
รากอันเนี้ยก็คืออยู่กับน้ำที่อยู่ข้างในนี่เลย
ใช่ครับ
ซึ่งน้ำนี่ก็จะหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อืม แล้วพอทำอันเนี้ยเนี่ย มัน ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสารเคมีไหม
ต้องบอกว่า ปุ๋ยของเขาเนี่ยก็คือเป็นปุ๋ยเคมี
ครับ
ซึ่งละลายอยู่ในน้ำ นะครับ
อ๋อเหรอ
ปุ๋ยเคมีละลายอยู่ในน้ำ
จริงๆก็ถือว่ามีสารเคมีนิดนึง
จริงๆจะบอกก็มีจริงๆก็มีเพราะว่าเขาก็จะใช้ในการ
ครับ ให้มันเจริญเติบโต
เจริญเติบโตแต่ว่า
อืม
ช่วงที่1อาทิตย์ก่อนที่เราจะขายเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ให้ปุ๋ยเขาเลยจะเป็นน้ำเปล่า
อ๋อเป็นน้ำเปล่า
น้ำยังต้องให้อยู่24ชั่วโมง
น้ำต้องหมุนอยู่เหมือนเดิม
ใช่แต่เราจะให้น้ำเปล่า
อ๋อก็คือ
เพื่อให้เขาใช้
เพื่อให้มันเป็น
ที่มันปุ๋ยที่มัน
ไร้สารจริงๆครับ
ตกค้างอยู่ในเนี้ยให้เขาดูดใช้ไปให้หมด เพราะมันเพื่อให้มันไร้สารจริงๆใช่
อ๋อ อ๋อจริงๆตอนแรกนึกว่านี่เราไม่ได้ใช้สารอะไรเลยนึกว่าใช้ระบบน้ำอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องมีปุ๋ยบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
อ่า ใช่ครับใช่
เวลาที่จะขายเนี่ยคือเราก็ต้อง ให้ทำให้มันสะอาดก่อนที่จะไปขาย
เจือจางใช่ใช่
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อว่าทุกวันนี้เนี่ย จากแปลงผักไฮโดรโปนิก terrace ที่เราเห็นเนี่ย พี่สิทธิ์ทำการตลาดยังไงนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเป้าหมายในอนาคตจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันต่อครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส กลับมาคุยกันต่อนะคุณผู้ชมจากที่เราได้ขึ้นไปเห็น terrace ข้างบนแล้วครับว่าพื้นที่ปลูกผัก ใหญ่แค่ไหนนะครับประมาณกี่เมตรนะครับ5คูณ 10 5คูณ10แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมปลูกผักแล้วใครเป็นคนซื้อ
5 คูณ 10 เมตรครับ
ใครเป็นคนซื้อครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นลูกค้า
อืม
ที่เป็นร้านสลัด
อืม
กล่อง
ฮะ
หรือว่าร้านสเต็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ก็อยู่แถวละแวกนี้
อยู่แถวละแวกนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อแสดงว่าแถวละแวกนี้นี่คือร้านอาหารเยอะ
ร้านอาหารเยอะคนทำสลัดกล่องเยอะ
ครับ เอาเหรอ
ครับ
แต่เขาก็คือเขามารับที่บ้านเรา
รับที่บ้านเลย
แล้วทำไงให้เขารู้จักครับว่าบ้านเราทำ
จริงๆก็แค่ติดโปสเตอร์หน้าบ้าน
เป็นพี่ติดอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะ
ที่เห็นนี่แหละติดแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
คือแค่นี้เลย Facebook Fanpage มีไหม
ไม่มี <laughs>
ไม่มี ไม่ทำ
แค่นี้ไม่ทำแค่นี้ก็ไม่พอขายแล้ว
คุณผู้ชมครับเห็นพื้นที่นี้ฮะคือขนาดข้างบนใหญ่ขนาดนั้น
ครับ ครับ
นะฮะเรามีข้างล่างอีกหน่อยนึงไม่พอขาย
ครับ
แล้วรายได้เดือนหนึ่งประมาณ 2-3 หมื่นบาท
ประมาณ 20,000 บาท
20,000 กว่าบาท
ครับ
คือคุณผู้ชมตัดเรื่องค่าเดินทางค่าน้ำมันอะไรออกไป
ครับ
อาจจะมีแบบเดินทางไปหาซื้อสินค้าซื้อวัสดุ
ซื้อวัตถุดิบนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแต่ว่าอยู่บ้าน ทำระบบอย่างนี้ ได้เดือนหนึ่ง20,000 บาท
ครับ
ผมว่าคุ้มเลยนะ คือถ้ายิ่งถ้าทำใหญ่คนก็จะมาซื้อเหมือนเดิมซื้อเยอะเหมือนเดิม
ใช่
แต่ว่าเราทำคนเดียว
ใช่
จะ ต่อไปจะเพิ่มอีกไหม
คือผมก็มี ไอเดียมีความคิดที่ว่าอยากจะทำเป็น หนึ่งขยายตัวผักที่ปลูกตัวราง
ตัวราง อา ครับ
สองทำเป็นร้านอาหาร
อืม
ว่าเหมือนกับว่าเราโชว์ให้เขาเห็นเลยว่าเราปลูกแบบนี้
ครับ
แล้วก็ร้านอาหารขายสลัด อ่า
อ๋อก็เหมือนเป็นแบบ plan อนาคตสั้นๆไปว่า
อ่าใช่
อยากจะทำ
ใช่
แล้ววางแผนไว้จะทำไปหรือยังครับหรือว่า ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ
จริงๆ ก็วางแผนไว้อันใกล้นี้นะอย่างข้างๆบ้านเนี่ย
อา ครับ
พอดีมีพื้นที่ว่างใช่ไหมก็กะว่าจะเช่าเขา
ครับ อ๋อ
แล้วก็เปิดร้าน
ครับ
ใช่
อ๋อก็เลยว่าจะเปิดร้านของตัวเองเลย
ครับ
แล้วเอาระบบรางที่เราทำเนี่ยไปโชว์ให้เขาเห็นเลย
ไปวางข้างล่างเลย วางนั่งเลย
อ๋อเออเก๋ๆๆครับนี่ก็เป็นเป้าหมายสั้นๆของ พี่สิทธิ์นะครับที่ว่าจะทำไปทีนี้เนี่ย
ครับ
พอมาคุยถึงเรื่องการตลาดการเป้าหมายเสร็จถ้าอยากจะติดต่อพี่สิทธิ์นี่จะขอติดต่อขอซื้อเนี่ยต้องโทรยังไงครับ หรือว่าติดต่อ
ติดต่อได้เบอร์ตรงเลยครับ 0891375335
เบอร์ตรงนะ อะฮะขออีกทีหนึ่ง
ครับเบอร์เดียว
089อะไรนะ
0891375335
อืมคุณผู้ชมท่านใดที่จดไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นแคปชั่นไว้ให้ข้างล่างนะครับแล้วก็เป้าหมายอนาคตสั้นๆต่อไปที่พี่สิทธิ์วางแผนไว้ก็คือว่าจะเปิดร้าน
ครับ
อืมนะครับ ที่ตอนนี้มาถึงจุดสุดท้ายแล้วตอนนี้เรา พี่สิทธิ์เริ่ม ไฮโดรโปนิกตัวนี้เนี่ย
ครับ
มากี่ปีแล้วนะ
4 ปีแล้วครับ
4ปีจากการลาออกทำไอที จากจุดนั้นออกมาเนี่ย
ครับ
คิดว่าตอนนี้คุ้มไหมที่ออกจากงานมา
ผมว่าคุ้มไม่คุ้มมันมองได้ สองจุดนะ
ครับ
หนึ่งเรื่องของความสบายใจเรื่องของ
เวลา
เวลา
อืม
ใช่ไหมเรื่องของสุขภาพ
ครับ
สุขภาพจิตสุขภาพกายเพราะว่า
อา เออเนาะเพราะอยู่กรุงเทพนี่
ถ้าพูดถึงตรงเนี้ยผมว่าคุ้มแล้ว
อา คุ้มแล้ว
ใช่ไหม
อา
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของ อนาคตเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมว่า เราออก คืออายุเราเท่านี้แล้วเนี่ย
ครับ
ต่อไปเรา มีอะไรทำแน่ๆแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปใช่ไหมมันมีรายได้ที่พออยู่ได้
อืม อืม ก็เป็นรายได้ที่มั่นคงอยู่ได้
มั่นคง ถึงแม้ว่าจะไม่มากเท่าไหร่แต่มันมั่นคงอยู่ได้ตลอด
อืม ครับ อืมมาสุดท้ายแล้วทีนี้ จากเป็นพนักงานบริษัท
ครับ
มาปลูกผักจนแบบเริ่มเติบโตมาจน4ปีแล้วเนี่ย
ครับ
อยากให้พี่สิทธิ์ ให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับว่า ทำไมจากพนักงานบริษัทมาปลูกผักแล้วเนี่ย แล้วจนมา หาความอิสระที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองมีข้อคิดในการทำงานการดำเนินชีวิตยังไงครับ
ผมว่านะทำอาชีพอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเรา รักในอาชีพนั้น
ครับ
ทำแล้วสบายใจ
ครับ
เราไม่เบียดเบียนผู้อื่น
อืม
มีความซื่อสัตย์กับตัวเองและต่อลูกค้าเนี่ยผมว่าทำอะไรก็ได้อยู่ได้ทั้งนั้นแหละ
อืมก็ อยากชอบอะไรก็ทำ
ใช่
อืมแต่ว่าซื่อสัตย์ต่อลูกค้าไปด้วย
อาจจะอันนี้สำคัญสำคัญมาก
ครับ ครับ
อ่า
อ๋ออย่างไฮโดรโปนิกของพี่สิทธิ์ก็คือว่า ไม่มีสารแน่นอน
ใช่
เราซื่อสัตย์ พอถึงเวลาเราก็รินส์ให้น้ำให้ผักมันดูดสารพิษออกไปเอง
ใช่ ใช่ครับ คือผักที่ไม่ดีเนี่ย ผมไม่ขายเราไม่ขาย
ครับ
คือเราก็ เก็บไปทำปุ๋ยไปทำอะไรบ้าง
อืม
แต่ว่าเรื่องของเรื่องเราต้องแน่ใจว่าลูกค้า ของเรา
ได้สินค้าที่ดี
ใช่ครับถ้ามีใครสนใจอยากจะ
ครับ
มาปรึกษาหรือขอความรู้ยินดีครับไม่มีค่าบริการไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ โอ้สอนฟรีเลย
สอนฟรีสอนฟรี
โอ้คุณผู้ชมก็ลองดูนะครับ
ครับ
มาเรียนได้ฟรีครับเพราะว่าพี่สิทธิ์เต็มใจที่จะสอนให้ความรู้ทุกอย่างตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็กระบวนการทำทุกอย่าง
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยนะครับที่เราเห็นในรายการเมื่อกี้พี่สิทธิ์เขาสอนฟรีนะครับ
ครับ หรือว่าจะเป็นทางโรงเรียนอยากจะนำนักศึกษานักเรียนไม่ว่าจะระดับไหน
ก็ฝากคุณผู้ชมด้วย อ
อยากจะมาศึกืษาทัศนศึกษาได้หมดยินดีครับ
ม อื
ยินดี
ม
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็ลองดูนะครับอย่าง Hydro Terrace ร้านผักของพี่สิทธิ์นี้ก็เป็นอีกตัวอย่างในการทำงานทำเงินอีกอันหนึ่งครับที่คุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านนะครับอาจจะมีพื้นที่นิดหน่อยก็สามารถจะเริ่มทำธุรกิจตัวนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการทำงานทำเงินก็ขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับไว้ให้กับพี่สิทธิ์นะครับไว้ให้ทานทุกวันให้แข็งแรงทุกวันนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผมและวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สิทธิ์มากครับที่มาให้ความรู้ในการทำงานทำเงิน
ครับยินดีครับ
ให้กับผมและก็คุณผู้ชมฮะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับผู้ชมกับธุรกิจทำงานทำเงินของเราวันนี้ครับก็สามารถเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมนะครับที่มีพื้นที่บ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพื้นที่เปล่าอาจจะทดลองปลูกผักไฮโดรกินกันบ้างก็ได้นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อพี่สิทธิเลิศได้ครับกับเบอร์โทรข้างล่างนี้ที่ให้ไว้นะครับผมนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ ให้ไอเดียให้ความรู้กับคุณผู้ชมในการเริ่มต้นทำธุรกิจครับอย่างผัก แปลงผักข้างหลังนี้ก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับคุณผู้ชมได้โดยที่สามารถทำเงินได้อาจจะไม่มากแต่ว่ามั่นคงแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายออกไปนอกบ้านหรืออะไรก็ตามนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ